สวัสดีค่ะ วันนี้ในจินตคณิตเล่ม สี่ศูนย์สาม นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบห้า ก่อนนะคะ หน้า ยี่สิบห้า เราจะทำคอลัมน์ขวามือทั้งคูณและหารนะคะ คุณครูจะทบทวนให้ เพราะว่าเหมือนเราจะพึ่งขึ้นตัวคูณหารก็เหมือนกับจะยังไม่ค่อยคล่องดีนะคะ ทบทวนกันไปสักอย่างละสิบข้อนะคะเตรียมลูกคิดมาเลย ดูที่ข้อ สิบหก ด้านบนก่อนนะคะ ข้อ สิบหก อ่านโจทย์เลยค่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง คูณหก นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพราะมีตัวเลข สี่ ตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด สี่ สิบสอง อ่านว่า สี่ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ หก หนึ่ง หก อ่านว่า ศูนย์ หก ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่ สอง ศูนย์ หก ตัวเลขหลักพันนะคะ ระมัดระวังและอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ข้อต่อไป สี่ศูนย์สอง คูณ สี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก สี่ศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ต้องอ่านว่านะคะ จะได้ขยับหลักมา สี่สองแปด อ่านว่า ศูนย์ แปด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งหกศูนย์แปด นะ คอมมา แล้วก็เคลียร์นะคะ สองศูนย์หนึ่ง คูณ เก้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สอง สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด เก้าศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่งเก้า อ่านว่า ศูนย์ เก้า ได้คำตอบ หนึ่งแปดศูนย์เก้า เคลียร์ ข้อ สิบเก้า หกศูนย์สอง คูณ สาม นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม หก สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด สามศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง หก อ่านว่า ศูนย์ หก นะคะ ถ้าไม่มีอ่านว่าเราจะดีดผิดหลักนะ คำตอบคือ หนึ่งแปดศูนย์หก นะคะต่อไป ห้าศูนย์หนึ่ง คูณ เจ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า อ่านว่า สาม ห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ด อ่านว่า ศูนย์ เจ็ด ได้คำตอบ สามห้าศูนย์เจ็ด ข้อต่อไป สามศูนย์หนึ่งคูณแปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด ได้คำตอบ สอง สี่ ศูนย์ แปด นะคะ ข้อ ยี่สิบสอง เก้าศูนย์สาม คูณสอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง เก้า สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หก อ่านว่า ศูนย์ หก ได้คำตอบ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม สามศูนย์หนึ่ง คูณห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม สิบห้า อ่านว่า หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ได้คำตอบ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า นะคะ สูตรคูณไม่ยากท่องให้เร็วเลย ต่อไป สามศูนย์เก้า คูณสอง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม หก อ่านว่า ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ขยับหลักมา สอง เก้า สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด ข้อนี้หลักร้อยตอบ หก หนึ่ง แปด ข้อ ยี่สิบห้า สองศูนย์เจ็ด คูณสี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สอง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่านว่า สอง แปด ได้คำตอบ แปด สอง แปด ค่ะ อ่า ถือว่าเป็นการทบทวน สิบ ข้อนะคะ และทีนี้ให้นักเรียนเลื่อนลงไปที่คอลัมน์ข้างล่าง คุณครูจะเริ่มที่ข้อ สิบหก เหมือนกัน เป็นในเรื่องของการหารนะคะ เมื่อกี้เราคูณนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ทีนี้มาดูการหารนะคะ เจ็ดสิบ หาร ห้า สี่เหลี่ยมลบวงกลม สี่เหลี่ยม สอง ในวงกลมมี สอง เท่ากับ ศูนย์ นะ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์ จุดศูนย์ อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะคะ ทบทวน เจ็ดศูนย์ หาร ห้า ห้า น้อยกว่า เจ็ด เว้น หนึ่ง ช่องกระโดดข้ามมาที่หลักสิบ ห้า อะไรได้ ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า ลบ ศูนย์ ห้า ออกไป เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบ สอง ศูนย์ ได้คำตอบ สิบสี่ มี หนึ่ง กับ สี่ นะคะ ต่อไป แปด แปด สอง หาร เก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง แปด แปด สอง นะคะ เก้า มากกว่า แปด ไม่เว้น มาดู สอง หลักแรก เก้า อะไรได้ แปดสิบแปด เก้าเก้า เลยใช่ไหม แปดสิบเอ็ด ลบแปดหนึ่งออกไปเหลือ เจ็ดสอง เก้า อะไรได้ เจ็ดสิบสอง คะ เก้าแปด เจ็ดสิบสอง ได้คำตอบ เก้าสิบแปด มี เก้า กับ แปด ต่อไป สามหกศูนย์ หาร แปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ สามหกศูนย์ แปด มากกว่า สาม ไม่เว้น แปด อะไรได้ สามสิบหก คะ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่สิบ เกิน เอา แปด สี่ ลบ สาม สอง ลบ สอง ไม่ได้บวก สาม ลบ ห้า เหลือ สี่ ศูนย์ แปด อะไรได้ สี่ ศูนย์ คะ แปด ห้า ลบ สี่ ศูนย์ ออกไป ได้คำตอบ สี่สิบห้า ต่อไป สี่เก้าสอง หาร สาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สี่เก้าสอง เปรียบเทียบ สาม น้อยกว่า สี่ เว้น หนึ่ง ช่องกระโดดมาหลักร้อยเลยนะคะ สองหลักแรกของเขาคือ ศูนย์ สี่ สาม อะไรได้ ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สาม ลบ ศูนย์ สาม ออกไป ต่อไปเหลือ หนึ่ง เก้า สอง เอาแค่สองหลักก่อน สาม อะไรได้ สิบเก้า สาม หก สิบแปด ลบ หนึ่ง แปด นะคะ ต่อไปเหลือ หนึ่ง สอง ท่องสูตรคูณให้ไว สาม อะไรได้ สิบสอง สาม สี่ ลบ สิบสอง ได้คำตอบ หนึ่ง หก สี่ นะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หาร สอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง หนึ่ง ห้า แปด สอง มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก สอง อะไรได้ สิบห้า สอง เจ็ด สิบสี่ ลบ หนึ่ง สี่ ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า โจทย์เหลือเท่าไหร่คะ สิบแปด สอง เก้า ลบ หนึ่ง แปด หมดเลย ได้คำตอบ เจ็ดสิบเก้า มี เจ็ด กับ เก้า ต่อไปค่ะ หกสิบแปด หาร สี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ อยู่หลังจุดกึ่งกลาง หก แปด สี่ น้อยกว่า หก เว้น หนึ่ง ช่อง กระโดดข้ามมาตรงนี้ สองหลักแรกคือ ศูนย์ หก สี่ อะไรได้ หก สี่ หนึ่ง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ออกไป ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า เหลือ สอง แปด สี่ อะไรได้ สอง แปด คะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบ สอง แปด ออกไป ได้คำตอบ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ต่อไป สี่ศูนย์สอง หาร หก สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง หก มากกว่า สี่ ไม่เว้นนะคะ สองหลักแรก หก อะไรได้ สี่สิบ หก อะไรได้ สี่สิบ หก เจ็ด สี่สิบสอง เกิน เอา หก หก ใส่ หก ลบ สาม สิบหก ลบ หก ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สี่ ตอนนี้เหลือ เหลือโจทย์อยู่ สี่สิบสอง หก อะไรได้ สี่สิบสอง คะ หก เจ็ด ใส่ เจ็ด ก่อน ลบ สี่สิบสอง ได้คำตอบเท่าไหร่ หกสิบเจ็ด นะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม นะคะ สามหนึ่งห้า หาร เจ็ด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ด มากกว่า สาม ไม่เว้น นะคะ เปรียบเทียบทุกครั้ง เจ็ด อะไรได้ สามสิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เกินเนาะ เอา เจ็ด สี่ พอใส่ สี่ ลบ สอง ลบ สอง แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สอง เหลือ สามสิบห้า เจ็ด อะไรได้ สามสิบห้า เจ็ด ห้า ใส่ ห้า ก่อน ลบ สามสิบห้า คำตอบคือ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปข้อ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ หาร สอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะคะ เจ็ดสิบสี่ สอง น้อยกว่า เจ็ด เว้น หนึ่ง ช่องกระโดดข้ามมาที่หลักสิบ สอง อะไรได้ ศูนย์ เจ็ด สอง อะไรได้ เจ็ด นั่นแหละ สอง สาม หก ใช่ไหม ลบ ศูนย์ หก ออกไป เหลือ หนึ่ง สี่ สอง อะไรได้ หนึ่ง สี่ คะ สอง เจ็ด สิบสี่ ได้คำตอบ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายที่จะทำพร้อมกัน สอง แปด สี่ หาร สี่ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ หนึ่ง ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง สอง แปด สี่ สี่ มากกว่า สอง ไม่เว้นนะคะ สอง หลักแรก สี่ อะไรได้ ยี่สิบแปด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ลบ สอง แปด ออกไปลงตัวเลย ต่อไปเหลือ ศูนย์ สี่ สี่ อะไรได้ สี่ คะ สี่ หนึ่ง ลงตัวเหมือนกัน ลบ ศูนย์ สี่ ออกไป คำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ทำตามสัญญาแล้ว ทำคูณกับหารอย่างละ สิบ ข้อเรียบร้อยนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำได้เลย และส่งคำตอบมาให้คุณครูตรวจให้นะ สวัสดีค่ะ